มุมบ้านลานสวน EP นี้จะชวนคุณๆไปรู้จักกับกากน้ำตาลว่าคืออะไร และมีประโยชน์อย่างไรในเชิงเกษตรอินทรีย์ กากน้ำตาลเป็นเสมือนสารตั้งต้น ที่สามารถนำไปต่อยอดทำปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยหมัก และน้ำหมักสารพัดสูตร รวมถึงจะชวนคุณๆมาเรียนรู้ขั้นตอนในการทำกากน้ำตาล เอาไว้ใช้แบบง่ายๆและประหยัดงบกันที่บ้าน โดยเวลาเพียงแค่ 5 นาที กากน้ำตาลคืออะไร กากน้ำตาลหรือโมลาด เป็นส่วนที่เหลือหลังขั้นตอนการผลิตน้ำตาลทราย ที่ไม่สามารถตกผลึกเป็นน้ำตาลได้อีก มีลักษณะเหนียวข้นสีน้ำตาลดำ ประกอบด้วยน้ำตาลซูโครส น้ำตาลอินเวิร์ต และปูนขาวที่ใช้ในการตกตะกอนช่วยให้น้ำอ้อยใสในขั้นตอนการผลิต กากน้ำตาลมีระดับพลังงานที่ต่ำถึงปานกลาง ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำที่อยู่ในกากน้ำตาล ประเภทของกากน้ำตาล กากน้ำตาลจะแบ่งออกเป็น3ประเภทคือ กากน้ำตาล blackstrap molasses เป็นผลพลอยได้จากการผลิตน้ำตาลทรายขาว จะมีปริมาณน้ำตาลประมาณ 50-60% กากน้ำตาล Refinery Molasses เป็นผลพลอยได้จากการผลิตน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ เป็นกากน้ำตาลที่มีความเข้มข้นน้อยกว่าแบบแรก จะมีสีที่จางกว่า และมีปริมาณน้ำตาลประมาณ48%กากน้ำตาล invert molasses เป็นกากน้ำตาลที่ผลิตจากการนำน้ำอ้อยมาระเหยแบบเข้มข้น มีปริมาณน้ำตาลอยู่77%กากน้ำตาลมีประโยชน์อย่างไร กากน้ำตาลใช้เป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตเอทานอล เพื่อใช้เป็นส่วนผสมของน้ำมันเบนซิน 91 หรือ 95 หรือที่เรียกกันว่าแก๊สโซฮอล ทั้งนี้กากน้ำตาลปริมาณ 1 ตันจะผลิตเอทานอลได้ 250 ลิตร และถูกใช้เป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมการผลิตแอลกอฮอล์ สุรา อุตสาหกรรมการผลิตผงชูรส ซอส และซีอิ๊ว อุตสาหกรรมการผลิตยีสต์และขนมปังเป็นต้น รวมถึงอุตสาหกรรมการผลิตอาหารสัตว์ โดยจะนำมาหมักกับหญ้าเพื่อเป็นอาหารหยาบสำหรับสัตว์เคี้ยวเอื้อง อย่างแพะ แกะ โค และม้า กากน้ำตาลมีประโยชน์ต่อพืชอย่างไร สำหรับเกษตรอินทรีย์แล้ว กากน้ำตาล มักถูกนำมาใช้ในการหมักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการหมักปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ตลอดจนน้ำหมักชีวภาพ และฮอร์โมนบำรุงสำหรับพืชสูตรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น EM ฮอร์โมนไข่ ฮอร์โมนนมสด และอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้ เพราะในขบวนการผลิตปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักชีวภาพนั้น สารอินทรีย์ก็จะถูกย่อยสลายโดยสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ ยีสต์ ลา ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ต้องการน้ำตาลในการดำรงชีพและขยายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลซูโครส น้ำตาลกลูโคส น้ำตาลฟรุกโตส ซึ่งทั้งหมดก็มีอยู่ครบในกากน้ำตาลนั่นเอง เกษตรกรจำนวนมาก นิยมนำกากน้ำตาลมาใช้ในการปรับโครงสร้างดินให้จับตัวกันดีขึ้น ช่วยให้ดินร่วนและอุ้มน้ำได้ดี ปรับความเป็นกรดและด่างให้เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ตลอดจน ช่วยย่อยอินทรีย์วัตถุในดินให้กลายเป็นธาตุอาหาร ที่พืชสามารถดูดซึมมาใช้เลี้ยงลำต้นได้ง่าย คุณประโยชน์ที่โดดเด่นที่สุดของกากน้ำตาลในเชิงเกษตรอินทรีย์ คือการนำเอาไปทำน้ำหมักชีวภาพ ซึ่งก็คือสารละลายเข้มข้นที่ได้จากการหมักเศษพืชหรือซากสัตว์ ที่ถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์ โดยมีกากน้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์นั่นเอง น้ำหมักชีวภาพที่ได้ก็จะมีธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชมากมาย อาทิ คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และกรดอะมิโนเป็นต้น จุลินทรีย์ ที่มีอยู่ในน้ำหมักชีวภาพ ที่เด่นๆได้แก่ แบคทีเรีย ลา และยีสต์ โดยมีบทบาทสำคัญในการช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์ นอกจากนี้ ในกระบวนการหมัก จุลินทรีย์บางชนิดยังสามารถสังเคราะห์ฮอร์โมน เอนไซม์ และวิตามินที่เป็นประโยชน์ต่อพืชได้ด้วยเช่นกัน หลายคนอาจมีคำถามตามมาว่า ถ้าหากไม่มีกากน้ำตาลจะสามารถใช้น้ำตาลทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดแทนได้หรือไม่ คำตอบคือได้ครับ แต่ควรเป็นน้ำตาลทรายแดงที่ไม่ผ่านการฟอกสีมาจะเหมาะกว่า ซึ่งใน EP นี้ ก็จะนำวิธีการทำมาแบ่งปันเป็นความรู้กัน วิธีการทำนี้จะเรียกว่ากากน้ำตาลก็คงไม่ถูกต้องนัก แต่ก็สามารถนำมาใช้ทดแทนกันได้ดี ทั้งนี้เพราะกากน้ำตาลจะเป็นของเหลือในขั้นตอนการผลิตน้ำตาลทรายในเชิงอุตสาหกรรม แต่ที่จะชวนคุณๆมาทำกันในวันนี้ เป็นสูตรลัดที่ง่ายกว่ากันเยอะ และเมื่อเทียบประสิทธิภาพกันแล้ว ก็น่าจะใกล้เคียง หรืออาจจะมากกว่ากากน้ำตาลที่วางขายกันตามท้องตลาดทั่วไปด้วยซ้ำ เพราะมีระดับน้ำตาลซึ่งเป็นอาหารของจุลชีพมากกว่ากากน้ำตาลทั่วไปนั่นเอง ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีแค่น้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลกรัมกับน้ำสะอาด2 ลิตรเท่านั้นเอง ขั้นตอนในการทำ นำน้ำตาลทรายแดงครึ่งกิโลกรัมเทลงภาชนะสำหรับผสม เทน้ำสะอาด2 ลิตรตามลงไป คนให้ส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นตวงใส่ขวดเก็บเอาไว้ใช้งาน วิธีการนี้ง่ายและสะดวกสำหรับการนำไปใช้งาน ทั้งยังมีระดับความหวานที่มากกว่ากากน้ำตาลทั่วไป ที่สำคัญคือสามารถทำไว้ใช้เองได้ง่ายๆ บ่อยๆ และประหยัดงบประมาณได้อีกด้วยขอบคุณที่รับชม โปรดกดติดตามและรับชมสาระดีๆเพิ่มเติมได้ที่ในช่องกันนะครับ